คำตอบนะครับ กองเชียร์ทั้งหมดก็อยากให้ถูกและเชียร์กันบอกว่าถูกถูกถูกผลจะเป็นยังไงคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ โอ้โห ดูนี่ครับเกิดอะไรขึ้นไปเชียร์อยู่อะไรกันเนี่ยเปิดเลย โอ้โหเดินไปสัมผัสมือเลย แม่เป็นไปได้ยากมากๆเลยนะครับ แล้วก็ลังเลนะทุกอย่างเป็นไม่ได้ไม่มีโอกาสที่จะพูดออกมาเลยว่าเอ๊ะจะเป็นอะไรขึ้นมายังไงเลยนะครับ แล้วออกมาเป็นโอ้โหถูกด้วยนะคนที่ลุ้นว่าจะอยู่หรือไปนะมีลำดับ คุณวิโรจน์นะครับคุณแทนคุณด้วยคุณแทนคุณนี่เจ็ดสิบสองนะฮะจะไปเบียดแทนหรือไม่นะฮะเพราะฉะนั้นลุ้นคุณปรัชญาตรงนี้นะฮะได้ไปอีกยี่สิบนะรวมของเก่าสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดแล้วครับ
และนี่คือเพลงที่ปรากฏขึ้นตอนเริ่มต้นของเกม Mario Brothers หรือ Mario Bros ซึ่งถูกนำมาจากท่อนแรกของบทเพลงคลาสสิกที่มีชื่อว่า Eine kleine Nachtmusik หรือ A Little Night Music ของคีตกวีชื่อก้องโลกชาวออสเตรีย วูฟกัง อามาดิอุส โมซาร์ทซึ่งเขาได้ประพันธ์บทเพลงนี้ไว้ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ขณะนี้คุณปรัชญาวิดีโอเกมแข่งไปแล้วสองหมวด สะสมคะแนนไป สามสิบสาม คะแนนเหลืออีกสองหมวดเขาจะทำได้อีกกี่คะแนนและจะสามารถขึ้นมาติดหนึ่งในห้าได้หรือไม่ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยเขากันต่อครับ ซ้ำใคร เอส เอฟ Strike Bowl Benz เอ็น เค ศูนย์รวม Benz มือสองคุณภาพเหนือระดับคิดจะซื้อขาย Benz มือสองทุกครั้งคิดถึง Benz เอ็น เค
จะเจอเจออะไรโจทย์จะเป็นอะไรนะครับสนุกทุกหมวดนะครับหมวดนี้จะเป็นอย่างไรนะครับวิดีโอเกมเอานะครับนี่คือเกมที่ชื่อว่าอะไรครับ อ้าวดูโจทย์ซะ มองให้เป็นหมายเลขหมายเลขหมายเลข
เพราะติดใจติดใจมาจะเจอ อยากดูพื้นดูพื้นเก็บพื้นใจดีขนาดดีขนาดเอาขนาด แล้วก็ดีนะวีนะครับดีนะครับ
แต่ขอเห็นขอเห็นเจอเห็นออกไปออกไปทางออกไปทาง ไม่ไม่ชั่วก็ไม่เอาก็ไม่เอาดำไม่เอานะเอานะนะ
พูดอยู่แบบพูดอยู่แบบแบบแบบ
เลยเนี่ยเลยเนี่ยเลยเนี่ยมีบางเกบางเกอย่างบางเกอย่างนี้
ครั้ง ครับเลยครับครับ
ไม่ไม่มีก็ยังยัง สิบสิบสามสิบของของเราของเราอยากเห็นอยากเห็นอะไรอยากเห็นอะไรครับดำยำอย่างนี้อย่าดำอย่าดำอย่าดำอย่างมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่าอย่าดำ
การการดำดำอย่าง จริงจริงด้วยจริงด้วยจริงด้วยเนี่ยมันเนี่ยมันแปลมันแปลมันยังไม่มันยังไม่จบยังไม่จบ
น้อยอย่างน้อยก็รู้น้อยก็รู้ว่าแบทเทิลซิแบทเทิลซิตี้แต่แต่ game over game over over game over game over over อยากลองอยากลองอยากลองตอบเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า
มีมีมี เกิดเกิดเกิดเหลือเหลือกี่เหลือกี่ หรือ อาจอาจจะอาจ
ที่ over over และ over แพ็กแมนแพ็กแมนกับแมน
มากกว่านั้นมากกว่านั้นนั้น
มาริโอกับแพ็กโอกับแพ็กกับแพ็ก อื่นเลยครับอื่นเลยครับแต่ครับ
หลายเรื่องหลายเรื่องครับเรื่องครับเล่นนี่มันเล่นนี่มันมีนี่มันมีหลังหลายหลายอย่างหลายหลายเหตุหลายหลายเหตุผล
เลยดีกว่าดีกว่าครับกว่าครับ
ต่อต่อนะครับจะนะครับจะต่อจะต่อ หรือไปหรือไปเลยไปเลยยิ้มต่อไปต่อไปต่อไปแทนคุณนะคุณนะคุณนะแขวนอยู่แขวนอยู่แขวนอยู่
ฝากฝากดวงฝากดวงไว้
ต่อต่อไปต่อไปแล้วครับ ไม่เฉลยไม่เฉลยเฉลย
สองสองสอง
เบอร์เบอร์หนึ่งสองหมายเลขหมายเลขหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งกับสอง
นี่นี่นี่คะแนน
เปิดเปิดเลยแถวตีแถวเลยแถวเลยนะแถวเลยไปเอาเอา
รถถังรถถังถังนะครับ
ผมเปิดให้ผมสุดท้ายผมสุดท้าย พอเพียงพอเพียงนะเพียงเรียบร้อยเลยร้อยเลยนะร้อยเลยนะครับ
แรกแรกแรกของแรกของแรกของที่ทำให้นักที่ทำให้นักเล่นให้นักฝ่ายศัตรูศัตรูให้ตกขณะเดียวกันเดียวกันกัน
คุณวิโรจน์คุณวิโรจน์วิโรจน์ ก็เหลือก็เหลือก็เหลืออีก จะเบียดว่าจะเบียดจะเบียดเข้าไป ครับ ไปไปนะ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 
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในชื่อเรื่องว่าศพสู้คน
มันมันกดดันจริงๆนะมาออกแฟนพันธุ์แท้แห่งปีนี่แบบตอนที่เรานั่งดูอยู่ที่บ้านนี่เราก็ก็รู้ครับว่ามันกดดันแบบเห็นแต่ละคนมาแข่งทุกปีทุกปีนี่แบบบางอันก็สนุกบางอันก็เครียดพอมาเจอเข้ากับตัวเองนี่ เจออย่างนี้เราก็ขำไม่ออกเหมือนกันแบบผมมัน ปกตินี่ไม่เคยมานั่งนึกนั่งจำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเกมขนาดนี้มาก่อนคือเล่นเล่นเอาสนุกเนี่ยก็มานั่งแบบนั่งอ่าน นั่งทวนแบบ แล้วก็นั่งนึกว่าอย่างนี้เราเคยรู้ไหมวะตรงนี้แบบ มานี่บางข้อก็ เราก็รู้ครับแต่มองข้ามไป สำหรับข้อที่สองคำถามคำตอบนะครับตอนแรกก็ได้มีการเปิด เพลงจากเกมให้ฟัง ซึ่งตอนนั้นนะตอนที่ผมได้ฟังเพลงครั้งแรกผมก็ นั่งนึกทีมงานคงจะถามว่ามาจากเกมอะไรนี่เราก็นึกว่าเพลงนี้เรารู้จักเพลงจากดองกี้คองนี่เคยเล่นแต่ก่อนตอนเด็กๆกลายเป็นว่ามาถามใครเป็นคนแต่งเพลงนี้ขึ้นมา โอ้เริ่มแบบ อึ้ง ที่เลือกโมซาร์ทไปแล้ว คุณปัญญาตอบกลับมาว่าถูกต้องนะครับ โหดีใจมากไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะพัด หลุมพาสาม ได้โฮอินวันจริงๆตอนนั้นวิ่งก็วิ่งไปหาเพื่อนแล้วเพราะมันคิดว่าคงคงไม่รอดแน่แล้วถ้าเจอข้อนี้เข้าไปแล้วตอบผิดนี่ตกรอบอย่างเงี้ยจริงตอนแรกก็อยากจะแบบ ว่าทำไมโพลเรา ต่ำอย่างนี้วะว่าอยากทำเซอร์ไพรส์แบบ โพลยี่สิบเหรอเราอาจจะแบบกลับเป็นสองศูนย์เป็นศูนย์สองอะไรแบบนี้เราก็อยากทำให้ได้อย่างนี้ว่าโอ้เสียดาย
สามท่านเข้ารอบไปแล้วนะครับรถมือสองนะครับช่างเล็กลุนมานะครับหนังผีนะครับคุณกรันนะครับแล้วก็คุณวิโรจน์วายนะครับเหลือสองท่านนะฮะต้องมาลุ้นกับสองท่านที่เหลือตรงนี้นะครับดราก้อนบอลเจ็ดสิบห้านะครับความสัมพันธ์ไทยจีนคุณแทนคุณที่เจ็ดสิบสองนะครับคนต่อไปขึ้นมานะต้องมากกว่าเจ็ดสิบสองเพื่อมาแทนให้ได้นะครับระหว่างฝรั่งเศสคุณกสิติแล้วก็คุณแซนดี้หงครับคนใดคนหนึ่งใครเอ่ย
เป็นบาร์บี้ต่อจากเรื่องน่ากลัว
อ่าหยิบเลยครับ
เอาเป็น เป็นบาร์บี้ตามคำเรียกร้อง
นั่นคือคนสุดท้ายนะฮะ อ่ะคุณคุณคุณปัญญาถือไว้ฮะคนสุดท้ายแล้วเปิดพร้อมกันอันนี้คือคนที่จะเล่นต่อจากนี้เลยนะอยู่ที่มือผมนะฮะอันนี้คนสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวได้จะเพิ่งช้าๆคุณต้องเปิดหลังผมนะ คนที่จะเล่นต่อจากนี้ไป คือคือ บาร์บี้ แล้วก็ ฝรั่งเศสที่ท้ายสุดนะเขาปิดท้ายเลยทีเดียว